และแล้วนะครับก็มาถึงนาทีอันระทึกใจนะครับนั่นก็คือจับรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับ Inverter ตัวนี้ไปนั่นเองนะครับจากกิจกรรมแจก Inverter ฟรี1ตัวของเรานะครับก็ตามที่ดูจากคอมเมนต์นะครับก็มีหลายคนคอมเมนต์เข้ามานะครับมีแต่เหตุผลที่จำเป็นทั้งนั้นเลยก็เลยเลือกไม่ถูกว่าจะให้ใครก็เลยขอเป็นวิธีสุ่มจับรายชื่อแบบนี้ดีกว่านะครับผมคัดมาตามเหตุผลความจำเป็นของแต่ละท่านที่คอมเมนต์ไว้ประมาณ24คนนี่นะครับนี่รายชื่อ ปริ้นออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับประมาณ20กว่าคน นะครับเดี๋ยวเราจะมาจับรายชื่อกันว่าใครจะได้ไปบางคนอาจจะไม่ได้เห็นค่าอะไรเพราะมูลค่าของมันก็ไม่ได้กี่ตังค์นะครับไม่แพงสักเท่าไหร่แต่สำหรับคนที่ไม่มีเนี่ยก็ถือว่ามีค่าพอสมควรนะครับโอเคเดี๋ยวมาจับรายชื่อกันเลยนะ สุ่มๆนะไม่รู้ว่าใครจะได้ไปนะครับ มีตัวเดียวก็ต้องสุ่มๆกันหน่อยนะครับนี่ได้มาแล้ว1คนนะครับ เห็นชื่อแวบๆแล้วนี่นะครับคุณโลมาฟ้าสดใสแม่ชื่อเฟสนะครับนี่นะ ตามคอมเมนต์นะครับคุณโลมาฟ้าสดใสเดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับไม่ต้องพิมพ์ที่อยู่มานะครับมิดมันเยอะช่วงนี้เดี๋ยวผมจะทักไปนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็จบกันไปนะครับง่ายๆสำหรับกิจกรรมแจก Inverter ฟรีของเรานะครับเดี๋ยวรอบหน้าก็จะหาของมาแจกให้อีกโดยไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าจัดส่งใดๆไม่มีภาระผูกพันใดๆทั้งสิ้นนะครับแจกให้ฟรีเพราะว่าเราเก็บไว้ไม่ได้ใช้ก็เอาออกมาแบ่งปันกันนะครับหากใครสนใจเผื่อที่จะอยากได้อะไรแบบนี้ร่วมสนุกกับเรานะครับก็กดติดตามนะครับกดติดตามเพจไว้กดไลค์กดแชร์มีอะไรกดให้หมดนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ